สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะแนวทางของวันที่สิบแปดเดือนสามมีนาจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะจ้ามื้อนี้ก็ มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละก็ตามเคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมวันที่สิบแปดจะมาเบิ่งผลของวันที่สิบเจ็ดกันก่อนจ้า สำหรับวันที่สิบเจ็ดจะน้อยมัดรวมเลขเด่นจะสองกับเก้า กันเด่นเจ็ด ผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจศูนย์ห้าสามหกเจ็ดสำหรับหกเจ็ดนี่คือจับคู่พลาดไปเนาะให้เลขพี่น้องเจ็ดแปดมาหกเจ็ดจะสำหรับเลขพี่น้องโอ้โห หาพลาดไป สำหรับน้อยรอบปกติจ้า อ่าน้อยรอบพิเศษเนาะโอ้โหขามไปสับปกติเลยส่วนที่แนวทางบอกเข้ามันจะอือหือ เครียด <laughs> อ่าสำหรับน้อยรอบพิเศษจ้า ผลคือหนึ่งหนึ่งสามสี่แปด พลาดไปอีกเนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจะหาเจ็ดสามหกสี่สำหรับเจ็ดสามชุดการไปบ่ถึงจะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมาเจ็ดสามจ้า สำหรับรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายศูนย์แปดสามล่างเก้าเก้า สำหรับ วี ไอ พี กับเขาเด่นเก้าวิ่งรุดเก้าเนาะ สองเด้งเนาะจ้ะ ล่างมาเบิ่นเก้าเก้า อ่าสำหรับสูตรสามตัวกับพลาดไปเนาะจ้ะโอ้โหฮานอยสวงนี่เนาะจับทางยากค่ะ อ่าสำหรับฮานอยของวันที่สิบเจ็ดก็คือตามนี้เลยเนาะสำหรับผลสรุปเนาะจ้ะแนวทางของเราถือว่า พลาดไปเนาะเขาแค่เด่นเก้าวิ่งรุดเก้าเนาะจ้ะอืมช่วงนี้ฮานอยจับทางยากค่ะ ไปบ่เป็นเลยเนาะจ้ะ วันที่สิบแปดมื้อนี้ก็ตามลุ้นกันต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาเนาะถ้าแนวทางพลาดบ่อยๆก็สามารถพักๆไว้ก่อนได้เนาะจ้ะช่วงนี้ฮานอยบ่ค่อยปังเนาะจ้ะ ถ้าช่วงนี้ถ้ามาได้ก็มาได้แบบกระปิดกระปอยเนาะ จังได้ก็ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะช่วงปังกับปังกันไปช่วงพลาดก็พลาดกันไปเนาะขึ้นอยู่กับ <coughs> ความมักความชอบเนาะถ้ามักถ้าชอบตามได้เนาะจ้ะบ่มักบ่ชอบมันก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้เส้นเดียวกันเนาะจ้ะ สำหรับ แยกน้อยของเฮาถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่เนาะวันที่สิบแปดเนาะจ้ะแต่มัดรวมนี่รู้สึกว่า จับทางยากอยู่เนาะช่วงนี้ ตามต่อจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมวันที่สิบแปดจ้ะ เด่นหากับหนึ่ง จับคู่ห้า เจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์สำหรับเด่นหนึ่งรูดหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหาเลขเด่นสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยคำนวณได้ ได้เบิ้ลสามสามแล้วก็ตองสี่ สามซนแล้วก็ตองสี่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 ซนกันสามตัวสำหรับสามนี่คือสองตัวสามสามสี่สี่ สำหรับแยกน้อยของแอดจอยนี่คือได้เด่นชนอยู่เด้อจำมาว่านี่แยกน้อยเด่นชนกันอยู่เก้าเก้าน้อย ปกติกับน้อย vip มาเบิ้ลเก้าเก้าจ้ะ สำหรับบัตรรวมมื้อนี้คือสามสามแล้วก็ตองสี่ฮะเผื่อไซเบิร์ดเนาะ ขอเอา สี่สี่เลยละกันจ้ะ กันจ้ากันเด่นเก้า เก้าสี่ เก้าสองเก้าหนึ่ง เก้าสาม สามตัวบนจ้า สามห้าศูนย์ <coughs> คู่สุดท้ายหาศูนย์เก่าจะสำหรับสามตัวบนอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะ ชุดกันจากกันเก้าสี่อ่าตัวเด่นตัวเน้นจ้ะ ตัวเด่นตัวเน้นชุดกันเก้าสี่เก้าสามละกันจ้ะคู่แรกกับคู่สุดท้ายเด่นหนึ่งรุดหนึ่งจ้ะเน้นไปที่หนึ่งสามหนึ่งสี่เด่นห้าจ้ะห้าเก้าห้าศูนย์ สามตัวบน เก้าห้าหนึ่ง ห้าสามศูนย์สำหรับเลขเบิร์ดมื้อนี้สี่สี่สามสามเนาะ สำหรับสี่สี่นี่คือได้ตองสี่เลยเนาะจ้ะโอ้โห อ่าสำหรับไซเบิร์ดของเฮาจะถามถ้าถ้าชอบเบิร์ดก็ เปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะ อ่ามื้อนี้คำนวณตองสี่อ่าขอให้ ขอเอา ตองสี่ให้เลยละกันเนาะจ้ะตองสี่เบิ้ลสี่สี่ อ่า เน้นไว้ด้วยละกันจ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮาวันที่สิบแปดแนวทางมื้อนี้คือตามนี่หรือจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับ แนวทางของเฮาจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะช่วงนี้แนวทางบ่ค่อยปังเนาะสำหรับฮานอยของเฮาจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันเนาะจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดถ้าเกิดว่าบ่มักมาร่วมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า